อันนี้ประเทศไทย คนเนี่ยที่มาด่าคนเนี่ยว่าคนชั่วเยอะเนี่ย
ครับ
นะแล้วคนไม่ชั่วจะมาด่าคนอื่นชั่วเยอะได้ยังไงอ่ะ
อ๋อก็แสดงว่าต้องชั่วมาก่อน
แล้วก็มันถึงรู้ไง ว่าคนชั่วเยอะก็ต้องพวกเดียวกันนะมันถึงรู้ว่าชั่ว ไม่พวกเดียวกันจะรู้ได้ไงประยุทธ์มันจะรู้ได้ไงว่าผมชั่วหรือไม่ชั่ว
อืม
เพราะกูไม่สนิทกับมึงเลยแล้วมึงจะรู้ว่ากูชั่วไม่ชั่ว เพราะฉะนั้นมึงก็สนิทกับพวกเดียวกันน่ะก็พวกบูรพาพยัคฆ์นั่นแหละ
อ๋อ อืมครับ
และพวกเจ้านายบูรพาพยัคฆ์นั่นแหละ มันต้องรู้ดิ ดีไม่ดีเนี่ยที่บ้านเนี่ยคงคลิปเต็มไปหมด
คลิปอะไรอ่ะคลิป
เอ้า
ตุลาการ
ไม่ใช่คลิปนางคว้าแก้ผ้า
อ๋อเหรอ อันนี้เนปาลเหรออาจารย์
ฮะ
เนปาล
ประเทศไทย
ผมสับสน งงงไปหมดแล้ว
ไอ้เดี๋ยวนี้ดาราหนังโป๊ชิดซ้ายไปแล้ว
อ๋อ
ดาราหนังโป๊ชิดซ้ายไปแล้วไม่มีใครอยากดูแล้ว เวลาเจอหน้ากันชุดใหม่ออกหรือยัง นางฟ้าตัวใหม่ออกหรือยังอ่ะ
นางฟ้านี่เรียกเป็น
บางคนก็บอกนี่เบื่อแล้วเอาอ้อขี้เกียจดู
เบื่อแล้ว อืม
อยากจะดูรุ่นเดอะ อยากจะดูปลาวาฬเกยตื้น โอ้โห
อันนี้แถบสมุทรแคริบเบียนใช่ไหมปาวานี่แคริบเบียน
ปลาวาฬก็ในทะเลปลาวาฬอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะปลาวาฬอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอ้โห
แคริบเบียนไม่ใช่อ่าวไทย
แล้วผมไปเนี่ยถามหลังเวที
ครับ
ถามหาซีดีชูพงซีดีแอนตี้ตรงนี้ไม่พอครับไอ้ตรงนั้นถามอยู่หน้าเวทีบอกไม่พกหรอก
อืม อืม
กูพกไปเดี๋ยวกูก็ติดคุกสิ ไปหากันเอาเอง แอบหลังเวทีอาจารย์
อ่า
ปลาวาฬเกยตื้นน่ะพกมาหรือเปล่า ขายก็ได้อาจารย์ขายก็ได้
แสดง ว่า
อาจารย์เอาแผ่นกี่ร้อยก็ซื้อ
อาจารย์แสดงว่าบ้านเรานี่บ้าสารคดีเนาะ
ไม่รู้นะ โอ้โหบรรยายนะเราฟังนะโอ้โหอาจารย์นี่ใจเขา ราดเบียร์อย่างเงี้ยโรแมนติกดูเลย
อาจารย์ อันนี้สูตรใหม่เหรอ
ไม่ใช่คือเขาเนี่ยมาถามหาแล้วบรรยายคุณภาพให้เราฟัง
ไม่ อ๋อ ผมนึกว่าสูตรอาหารใหม่ต้องราดเบียร์ด้วย
บอกว่าอาจารย์ด้วยโรแมนติกน่าดูราดเบียร์เนี่ย
ครับ ก่อนจะกินก็ต้องราดเบียร์
แล้วหลังจากนั้นก็เรียกแพทแพทแพท
เดี๋ยวนี้มันมีสูตรใหม่
ผมถามว่าแล้วดูมาแล้ว เขาเล่าให้ฟัง ไม่บรรยายยังดูไหม
ไอ้สูตรนี้อย่าไปทำ สูตรนี้อาจารย์บอกอย่าไปทำใช่ไหม เบียร์ยี่ห้ออะไร
ไม่รู้เขาไม่บอกยี่ห้อโอ้โหรู้รายละเอียดถึงขนาดนั้นว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเยอะ
อย่าไปลองอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อย่าบอกเดี๋ยวจะไปลองกัน คนเสื้อแดงอย่างเงี้ย
ที่พูดนี้เนี่ยไม่ใช่พูดด้วยความสะใจ แต่พูดให้เห็นถึงความเสื่อมวิกฤตศรัทธาเข้าใจไหม
เสื่อม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
มันคนล่าปลาวาฬเยอะใช่ไหมอาจารย์เลยเสื่อม
คุณอภิสิทธิ์แก้ปัญหาไม่ได้หนึ่งความแตกแยกแก้ไม่ได้
ครับ ครับ
สองวิกฤตศรัทธาต่อชนชั้นสูงแก้ไม่ได้ชนชั้นสูงไม่ผิดกฎหมายนะเพราะไม่ใช่ตัวบุคคล
ครับครับไฮโซไฮโซ ไฮโซแปลภาษาอังกฤษว่าไฮโซ
สองอย่างนี้แก้ไม่ได้อภิสิทธิ์วันนี้
ครับ ครับ
จึงกำลังถูกมองว่าหมดประโยชน์ในการใช้ ถึงจะบุตรเขยก็บุตรเขยทำหมดประโยชน์ขึ้นมาเจงกิสข่านไม่ไว้หรอก เพราะเจงกิสข่านหวงตัวเองมากกว่าที่จะหวงบุตรเขย อภิสิทธิ์ถึงร้อนรนถึงขนาดออกมาพูดว่าถ้าเลือกตั้งแพ้ให้แกจะยอมแพ้ถอดใจแล้วอภิสิทธิ์ถอดใจแล้วจะยอมแพ้แล้วจะยอมแพ้แล้ว หรือจะหลอกให้เราตายใจ
เป็นไปได้
ฮะ
เป็นไปได้อาจารย์ อาจารย์ตายใจยังอ่ะ
ก็คือวันนี้เนี่ยมันตายใจหรือไม่ตายใจเราดูสภาพการแล้วอภิสิทธิ์ไปไม่รอดแล้วครับ
ครับ
ไปไม่รอดทีนี้ นะ คำว่าความแตกแยกแก้ไม่ได้มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงแค่ว่ารัฐบาลนี้จะร่อแร่อยู่อย่างนี้หรือไม่ใช่ฮะ ความแตกแยกเมื่อแก้ไม่ได้มันไม่ยุติและไม่เบาบางลงมันจะมากขึ้น นะครับ พอไปถึงจุดหนึ่ง เวทีนอกรอบเยอะตอนนี้ กำลัง อภิปรายกันเรื่องปลาวาฬโกยตื้น เอ้าเชิญเอ้า
ออกมาจากโรงพยาบาลครับ
มาแล้วครับนี่
คุณป้อมกองทอง นั่งนี่เลย
กองทองนั่งนี่กองทองนั่งนี่ตรงนี้
นั่งเก้าอี้นี่เลยครับ
ไม่สบายออกจากโรงพยาบาลมา ทีนี้เนี่ย นะ จะเอาเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ครับ
ว่าการที่คุณอภิสิทธิ์ซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อบริหารประเทศสร้างความมั่นคงให้กับเจ้าของคอกม้า
ครับ
ใช้คำว่าเจ้าของคอกม้านะหลีกกฎหมายหน่อย
ครับ
ปรากฏว่ายิ่งบริหารประเทศไปความมั่นคงยิ่งถดถอย แล้วถ้าหากความแตกแยกแก้ไม่ได้มันจะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเห็นได้จากการที่แต่ก่อนสู้กันบนท้องถนนกับในสภาวันนี้ลงใต้ดิน วันหนึ่งข้างหน้าครับ มันจะถึงจุดระเบิดที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมือง ถ้าสงครามกลางเมืองก็เรียกว่าประเทศไทยจะกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว รัฐที่ล้มเหลวก็เขมรสมัยก่อนโซมาเลียในปัจจุบันหรือทางภาคใต้ของเรากำลังจะไปสู่รัฐที่ล้มเหลวและวันนี้นานาชาติเขาจับตามองว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่กำลังถูกเฝ้าจับตามอง จะกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลววันนี้เราผ่านมา1 2อยู่ในขั้นที่3ถ้าขั้นที่4ไปครับ นี่คือสิ่งที่ห่วงใยที่สุดที่บอกว่าทำไมผมต้องออกมา เพราะผมเคยรบมากับรัฐบาลผมปราศัยที่ไหนเนี่ยผมไม่กีดกันตำรวจทหารเลย
ครับ
สันติบาลเอ่ยสอชเอ่ย มาควังเถอะ
ครับ
เพราะสิ่งที่ผมห่วงนะครับ เรารบกันมา27 ปีตั้งแต่508จบลง2535เราตายกันเป็นหมื่นนะครับ
ครับผม
ในป่ามีอนุสรณ์สถาน
อืม
ฝ่ายทหารตำรวจมีอนุสาวรีย์
อืม
วันนี้เราทิ้งบาดแผลแห่งความเจ็บปวดแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ถ้าเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ตายแค่หมื่น เขมรมีประชากร7 ล้าน ผ่านสงครามกลางเมืองมาประมาณ20 ปีตายไป2 ล้านนะครับ20 ล้านตาย2 ล้านและประเทศไทย65 ล้านแล้วไม่ตายกัน10 ล้านเลยครับ เอาแค่3 จังหวัดนั้นนะรัฐบาลแก้ไม่ได้นะแก้ไม่ได้นะและถ้ามันทั้งประเทศล่ะเพราะวันนี้มันไม่ใช่ซ้ายกับขวาวันนี้ไม่ใช่มุสลิมกับพุทธนะ วันนี้มันคนไทยแดงกับเหลืองอะมีทั้งนายทุนมีนายทุนแดงนายทุนเหลืองทหารแดงทหารเหลืองตำรวจแดงตำรวจมันจะแบ่งประเทศคนละฝ่ายแล้วก็ยิงกันนะ
ครับ
มันไม่จืดเลยนะครับเพราะฉะนั้นขืนปล่อยอภิสิทธิ์ต่อไปนะครับเกิดสภาพอย่างนั้นเขาก็อยู่ไม่ได้และวันนี้เขาก็ยิ่งเสื่อม
อืม
นะ ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือวิกฤตศรัทธา
อืม
ดังนั้นสองเรื่องที่อภิสิทธิ์แก้ไม่ได้หนึ่งวิกฤตศรัทธาต่อชนชั้นสูงสองความแตกแยกอภิสิทธิ์ หมดประโยชน์
อืม
พูดอย่างนั้นหมดประโยชน์
ครับอาจารย์
ดังนั้นเขาจะหาทางออกอย่างไรอ่ะ วันนี้เขาไม่มีทางออกนะเจ้าของคอกม้าวันนี้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรแล้ว เพราะไอ้ที่วางแผนเอาไว้คิดว่าล้มทักษิณ ยุบพรรคไทยรักไทยปั้นอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกเขาก็คิดว่าจะจบลงแค่นั้นเพราะเขาเคยจบแค่นั้นไล่นายกเก่านะลงจากอำนาจจบไม่ว่าจอมพลป.ไม่ว่าจอมพลถนอมไม่ว่าพลเอกชาติชาย ไม่ว่าพลเอกสุจินดาพอออกจากนายกจบ แต่ทักษิณไม่จบอะ
อืม
พี่น้องอะ มันกลายเป็นไม่จบอะ เขาผิดคาดเลย ผิดคาดเลย
อืม
ผิดคาดเลยว่าทำไมมันถึงไม่จบ
อืม
ปั้นอภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกอุตสาห์มอบภารกิจจัดการทักษิณให้หมดสิ้นซากจัดการเสื้อแดงให้หมดเลยก็ไม่หมดนะ
อืม
นี่ตรงนี้
ผม
ดังนั้นวันนี้
ครับผมเห็นแล้วครับอาจารย์
เขาอยู่ในสภาพที่ลำบากที่สุด
ถ้าอย่างนี้แล้วอาจารย์เจ้าของคอกม้า bye bye
<laughs> นะ และทีนี้พี่น้องเราเนี่ยบางคนก็อาจจะนะ สับสนบางคนอาจจะท้อแท้
อืม
บอกว่าโอ้เราเที่ยวนี้แพ้แล้ว
แพ้แล้ว
ที่ราชประสงค์แพ้แล้ว
แพ้แล้ว
แกนนำหลายคนไปติดคุกแกนนำหลายคนลงใต้ดิน
ครับ
และแพ้มานั่งกันอยู่เต็มอย่างนี้แพ้ที่ไหน <laughs> แล้วไม่ใช่ตรงนี้นะ ไปภาคเหนือครับผมไปไม่รู้ตั้งกี่เวทีไปภาคอีสานกระหึ่มอย่างนี้
ใช่ ครับ
บางคนนะ ผมไปเงียบๆอะ ดูจากเว็บไซต์ตามไปถึง ตามไปแล้วบอกอาจารย์มาเปิดเวทีให้อาจารย์เลย เป็นครูเป็นผอ.โรงเรียนนะ นี่ตรงนี้นะ
ครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับพี่น้องครับคนเสื้อแดงนอกจากไม่แพ้แต่กลับแข็งแกร่ง เกร่งกล้าว มีคุณภาพเข้าใจปัญหาขึ้นกว่าเดิมวันนี้เมื่อคนไทยออกมาพูดพร้อมๆกันมากมายว่าตาสว่างแล้ว